ไปเวมั่นใจซะแล้วสิครับไทกิไนโตะบอกว่าขอชนะด้วยการน็อกเอาท์ครับไทกินะครับตอนนี้แกเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 3 ของกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทประกาศผ่านสื่อท้องถิ่นญี่ปุ่นครับว่าจะล้างแค้นเด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 ด้วยการชนะน็อกให้ได้หลังจากที่เขานะครับก็เคยแพ้คะแนนกับเด็ดดวงเล็กแบบเตะล่อเป้ามาแล้วครั้งหนึ่งอีกทั้งยังคาดว่าถ้าชนะน็อกเด็ดดวงเล็กได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเขานะครับก็น่าจะมีโอกาสได้เข้าไปชิงแชมป์โลกจากซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 บ้างนะครับโอ้โหมาแบบวอนแฟนเลยนะครับก็คาดหวังแล้วครับถ้าชนะได้สวยๆก็น่าจะได้ชิงแชมป์แล้วก็จะได้รู้ผลวันที่ 6 เมษายนนี้ครับเปิดตัวกับสื่อท้องถิ่นมาบอกว่าจะน็อกเด็ดดวงเล็กแต่ว่าชั้นเชิงสไตล์ของแกไม่ได้ถึงขั้นน็อกอะดิครับแกอาจจะมั่นใจนะด้วยฟอร์มล่าสุดที่แกมีจังหวะเตะก้านคอมีอะไรบ้างนะครับทำให้คู่ต่อสู้เสียนับก็เป็นเด็ดดวงเล็กครับนักชกดาวรุ่งพุ่งแรงวัย 21 ปีจากขอนแก่นเจ้าของตำแหน่งแชมป์ Road to ONE ได้เซ็นสัญญา ONE นะครับในซีซั่น1เจอกับทางไทกิไนโตะยอดฝีมือวัย 28 ปีปัจจุบันเป็นผู้ท้าชิง ranking อันดับ 3 ของคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน 135 เขาจะเจอกันในศึก ONE Fight Night 21 นะครับที่รีเกียนเจอกับทางอเล็กซิสถ่ายทอดสดทางเวทีมวยลุมพินีรามอินทรานะครับวันเสาร์ที่ 6 เมษายนนี้ก็ถือว่ายังน่าดูน่าชมอยู่นะครับในมวยคู่นี้และก็สำคัญเลยก็มีผลถึงตำแหน่งแชมป์ด้วยเพราะว่าไทกิอยู่ใน ranking และเด็ดดวงเล็กมีโอกาสได้สู้ใน ranking นะครับจะเป็นการไต่เต้าของนักชกไทยหรือเปล่าก็อย่างที่บอกแหละมองๆไปเขาอาจอยากจะสร้างเด็ดดวงเล็กนะครับไปเป็นตัวแทนซุปเปอร์เล็กในอนาคตใกล้ๆนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้มากนักสักแค่ไหนเพราะว่าฝีมือเด็ดดวงเล็กเองก็วนๆเวียนๆนะครับดูดีบ้างไม่ดูดีบ้างนะครับพอชกมวยไทยก็มีแพ้นะครับมีชนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเพราะน้องเองก็กระดูกอาจจะยังไม่ถึงนะฟอร์มก็ดีอยู่ฝีมือหลักเหลี่ยมชั้นเชิงใช้ได้นะครับแล้วก็มาดูฝั่งไทกิที่ประกาศจะชนะน็อกนะครับไทกินี่แกสูงอยู่ที่ 172 นะครับล่าสุดแกมั่นใจเลยแกชนะคะแนนแบบขาดลอยชนะแชร์ซอสคาบูทอฟใน ONE ลุมพินี 55 นะครับนั่นหรือเปล่าที่ทำให้แกมั่นใจแต่อย่าลืมนะก่อนหน้านั้นแกแพ้ก้องธรณีแพ้เด็ดดวงเล็กนะครับแล้วก็แพ้ซุปเปอร์เล็กแบบเจ็บปวดรวดร้าวมาเมื่อปี 2022 นะครับก็ได้เจอกับซุปเปอร์เล็กมาแล้วแล้วก็เคยแพ้เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ด้วยความเก๋าประสบการณ์ที่สั่งสมมานานนะครับแล้วก็มั่นใจกว่าในกติกานี้เป็นยังไงครับแต่ว่า rate เปิดออกมาเนี่ยเป็นรองอยู่ประมาณสัก 2-1 นะเป็นรองเด็ดดวงเล็กด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูครับว่าจะเป็นยังไงเอาใจช่วยเด็ดดวงเล็กดีกว่านะครับไทกิคุณ โอ้โหเปิดมาขนาดนี้แล้วบางทีคุณก็เกินไปนะครับจะมาอัดน็อกเด็ดดวงเล็กต้องเปลี่ยนสไตล์ก่อนครับก็มาดูครับแสดงว่าพูดแบบนี้เขาน่าจะเปลี่ยนสไตล์เดินบุกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันเพราะเด็ดดวงเล็กหมัดก็ยังไม่ได้คมมากนะครับก็ถือว่ามีลุ้นมีเสียวขึ้นมาเลยเมื่อประกาศมาแบบนี้ครับแฟนมวยว่าไงครับมวยคู่นี้น็อกเด็ดดวงเล็กได้ไหมคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับเด็ดดวงเล็กเองก็กันหมัด ยังไม่ค่อยดีมากนัก แต่ถ้าหากเขาเร็วแล้วก็ถอยอยู่วงนอกดักสัตว์แข้งอัดสะสมไปเรื่อยๆได้นะ ตรงนี้ผมว่าก็อาจจะรอดนะครับ แต่ว่าไทกิมาเป็นมวยหมัดจริงๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลย ว่าเขาจะหมัดคมมากนักสักแค่ไหนเขาก็มีหมัดสเต็ป1 2สเต็ป1 2 ธรรมดาเลยครับ แต่ว่าหมัดพิฆาตของเขาเนี่ยก็อาจจะยังน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าก็นับน็อกได้เหมือนกันนะ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าใครจะดีกว่ากันเด็ดดวงเล็กคงไม่เดินบุกหรอก ตั้งรอจังหวะดักเตะโต้นะครับหนักๆเผลอๆก็อาจจะมีเตะล่อเป้าเหมือนเดิมนะครับชิงจังหวะวงนอกก็มาดูว่าใครจะซ้อมมาดีฟิตมาดีกว่ากันครับ